สถานีต่อไปนะครับก็เป็นสถานี บางนานะทุกคนผมก็จะลงที่สถานีนี้นะครับ สำหรับใครที่จะไปไบเทคบางนาก็ให้ลงที่สถานีนี้นะก็จะมีสกายวอล์กที่เชื่อมเข้าไบเทคบางนาเลยนะครับสำหรับใครที่จะมาปั่นจักรยานที่บางกระเจ้าก็สามารถลงสถานีนี้ได้นะฮะ
สถานีต่อไป บางนา Next station บางนา
ก็สามารถต่อรถแท็กซี่นะฮะ หรือว่าต่อรถสองแถวที่ หน้าปากทางตรงถนนสัมภาวุธนะฮะก็จะมีรถสองแถวเข้าไปส่งที่ท่าเรือบางนานอกนะฮะค่าโดยสารก็อยู่ที่คนละแปดบาทนะทุกคน เรือข้ามฟากที่ข้ามไปฝั่งท่าวัดบางน้ำผึ้งนอกก็มี ค่าโดยสารก็จะอยู่ที่สามบาทนะทุกคน สถานี
บางนา
บางนานะครับ